เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ลุงเบิ้ลกดมาให้
โอ
ผูกแข้น10,000 บาทโอ้
ป้าโทรมาหาหลาน ให้นมแทนเธอโอ้ยิ้มอีกมูจะบอกไม่ไผ่หันลูก
เงินอยี่ใส่ว่า
เอา
อ่ะลุงเบิ้ลกดมาให้
โอ
ผูกแข้น10,000 บาทโอ้
โอ้ย
โบเบโบเบจับเงินจับเงินจับเงินแล้ว โอ้คือเสียวแต่กูอยากเห็น อยากเห็นขึ้นมาได้ เห็นขึ้นมาได้ได้สู อีพาเล่น
เอาเป็นบ่เอาเป็นบ่
อ่ะ โอ้ยตอนมินตาเนี่ย
เออเอาใส่แขนเอาใส่แขน
แม่ตอนมินตาแดงๆก็ไม่เคยจับนะ
อดทนมา
มินตาไหม พูดตดใส่กูพร้อม ของแท้วะ ว่าอะไร โอ้นี่ลุงเบิ้ลกะโอ้ยยาก
หลานเหม็น
บัตรแล้วสวัสดีซี
บุ้ยมาโอนไว้แล้วแต่
ไป
ฮะลุงเบิ้ลนะ
ไปมา เมียนเด้
ลุงเบิ้ล
เพิ่นเอาของขวัญมาให้พร้อม
เก็บเงินไปได้ไหม
ลุงเบิ้ลกับพี่มินตา
เด้
เก็บเงินไปเลย
โอ้เพิ่นให้เด้เพิ่นมัดแขนให้หลานเด้นี่
งัดแขนให้ร้านกระซิบ
เอาข้อหลานตกกูฆ่าตลอดก็สู
โอ้ <laughs> ยิ้มพร้อมหัวเสย
ก็ไม่ได้